สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อากาศเริ่มจะเย็นๆ วันนี้แอลมากับเป็นกันหนาวก็ได้ กันลมกันแดดกันหนาวก็ได้ หรือว่าจะเป็นงานวินเทจก็ได้ คุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังของแอลค่ะ เป็นแพรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
แล้วเต็มกล้องด้วย
เต็มกล้อง เต็มกล้องไม่ใช่อะไรนะ ตัวใหญ่ คุณลูกค้าค่ะ รายการนี้เป็นแจ็คเก็ตหนัง หนังก็จะมีตั้งแต่หนังอะไรบ้างอะ หนังช่องวัน เกี่ยวอะ
True ID
ช่วยมาเกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยว
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กับวันพุธที่สดใสนะบรรยากาศตอนนี้ดีมาก คุณลูกค้าค่ะ มีทั้งแดดและลม เย็นๆมีฝน ดึกๆอาจจะมีฝนบ้าง คุณลูกค้าค่ะ ปลายฝนเริ่มจะต้นหนาว ปลายฝนเริ่มจะต้นหนาว ตุลา วันนี้วันที่ 15 เป็นรายการแจ็คเก็ตหนัง เดี๋ยวเรามาดูกันราคาเท่าไหร่นะคะ ราคา 7,500 บาท น้ำหนักของเขา 45 กิโล จำนวนชิ้นเราเป็นเพียงประมาณการให้เน้นที่น้ำหนักค่ะคุณลูกค้าค่ะ 45 กิโล จำนวนชิ้น 45-50 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวคุณลูกค้าค่ะ 150 บาท ถือว่าเป็นงานวินเทจได้เลยนะ แจ็คเก็ตหนังใส่แล้วเท่ ใส่แล้วสวย ใส่แล้วแพง ใส่แล้วดูแพง ใส่แล้วดูราคาแพงนะจ้า แถมเน็กไทมาให้ด้วย ขออนุญาต แถมเน็กไทมาให้ด้วยจ้ะคุณลูกค้าค่ะ แถมเน็กไทมาให้ด้วยนะ โอ้ยี่ห้ออยู่ข้างนอกด้วย ผูกบักถือกเลยบัดนี้คุณลูกค้าค่ะ เน็กไทเราก็ไม่เอานะคุณพี่จ๋า สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะ เข้ามาแล้วแอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ
บำรุงนะคะ
อ่ะ สวัสดีคุณพี่บำรุงจ้าสาวๆด้านหลังสวัสดีคุณพี่ดำรงคุณพี่อะไรนะคะบำรุงนิดนึงค่ะสวัสดีนิดนึงค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วแอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยจากคุณลูกค้าค่ะกดไลค์กดไลค์อยากกดไลค์นะ อยากกดไลค์นะคุณพี่นะโอ้โหไปวันนี้เรียบร้อยมากขอผูกเนคไท ขอผูกเนคไทนิดนึงอ่ะตามนี้ก่อนแล้วกันนะพี่น้อง <laughs> เขายับนะ
ได้ได้
ได้ใช่นะ ได้นะสวยเนคไทเราก็ไม่เอาไม่ต้องกลัวเลยเนื่องจากของเราเป็นรูปแบบบริษัทคุณลูกค้าคะหยิบไปสลับชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะไม่มีแน่นอนนะคะไปต่อที่รายการแจ็คเก็ตหนัง ถ้าเป็นหนังก็จะเป็นหนังล้วนหนังแท้หนังไม่แท้ยังไงคุณลูกค้าต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่หลักๆง่ายๆเป็นแจ็คเก็ตหนังทุกกระตัวแต่หนังตัวนี้จะดีข้อดีของเขา ได้ทั้งหญิงและชาย ข้อดีของเขาเป็นเกรด A ข้อดีของเขาใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่ใส่แล้วแพงข้อดีของเขาคุณลูกค้าค่ะสำหรับแจ็คเก็ตหนังของเราส่วนมากจะเป็นเน้นผ่าหน้าจะมีตั้งแต่กระดุมบ้างเป็นซิปบ้างสวยมาก สวยเลย เดี๋ยวตัวไหนที่แบบหนังแบบลอกๆจ๋าๆรบกวนแจ้งนิดนึงนะจ๊ะนะคะแต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เนาะเป็นหนังเสียหายอาจเจอบ้างคุณพี่จ๋า 5-15% หนังแตกหนังลอกหนังติดกันแต่ว่าตัวหนึ่งนะส่วนมากนะเท่าที่สอบถามจากลูกค้าแล้วก็ที่เห็นร้านทั่วๆไปขายนะคุณพี่800ถึงหลักพัน บางแบรนด์บางยี่ห้อ 2-3 พันก็มีแต่อยู่ในนี้ค่ะกระสอบนี้ค่ะราคา 7,500 บาทน้ำหนักของเขาจะ45 กิโล ต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการ150 บาทขึ้นอยู่กับไซส์ด้วยนะคุณพี่จ๋าไซส์ใหญ่ๆใหญ่ไซส์ L ไซส์ L เยอะๆต้นทุนจะเพิ่มไซส์ผู้หญิงมาเยอะๆต้นทุนจะลดแต่1กระสอบได้ทั้งหญิงและก็ชายนะจ๊ะไปต่อไปต่อไปต่อค่ะคุณพี่ขอดูด้านในนิดนึง แจ็คเก็ตหนังโอ้โหใหม่มากตัวนี้ใหม่นะคุณพี่นะไซส์ก็ดีด้วยไซส์อยู่ประมาณไซส์ M จ้ะตัวนี้ไซส์ M ด้านหน้าด้านหลัง วิธีทำความสะอาดหนังเขาจะมีเป็นเหมือนขัดไหมคะพี่จีน้ำยาขัดเนาะ น้ำยาเช็ดบางทีไม่ต้องซักนะคุณพี่จ๋าถ้าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรแอลว่านะขึ้นไม้แขวนได้เลย แล้วก็ขัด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 เช็ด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 นิดนึงนะสำหรับหนังนะคะเอาไปต่อ นี่สีดำสีสวยเป็นเหมือนแนวสูทผู้ชาย ออกสูทนิดนึงค่ะตัวนี้ด้านในส่วนมากจะเป็นเนื้อผ้าซิลรื่นๆใส่แล้วไม่คันไม่คายจากคุณพี่จ๋า นี่สีดำกระดุมเป็นแฟชั่น2กระดุมด้านหน้า สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ขายกลุ่ม มอไซค์บิ๊กบงบิ๊กไบค์ค่ะคุณพี่จ๋าอันนี้เราไม่ได้อะไรกับเขานะแต่ว่าเราขออนุญาตยกตัวอย่าง ขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะหรือจะเป็นกลุ่มวินเทจก็ได้หรือจะซื้อไปหารกันใส่ก็ได้จากคุณพี่ค่ะอุ้ยสวยหรือจะเป็นกลุ่มแบบทำงานได้ใส่หนังสวยๆจากคุณพี่สวยมาก สีดำค่ะสีดำหล่อๆจากคุณพี่ขอเป็นผู้หญิงบ้าง พี่ตีใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม ได้ไหมลองหน่อยได้ไหมเวลาใส่แล้วจะเข้ารูปเข้าทรงสวยๆนะคุณพี่ ถ้าจะให้น้ำใส่ให้ดูก็กลัวใส่ไม่ได้ เพราะเขาใส่ S น้ำใสอ๋อขอโทษค่ะน้ำค่ะน้ำใส XXL ถ้าพูดแล้วต้องเอาให้สุด <laughs> หยอก น้ำกับพี่ใกล้เคียงกันแล้วนะ อันนี้คือหยอกกันในไลฟ์เลยจ้ะคุณพี่อุ้ยสวยอุ้ยพี่ใส่ได้ปะไม่น่าจะได้ใช่ไหม เอาสีแดงก็ได้ค่ะพี่ตีค่ะเอาสีแดงเอาสีแดงใส่แล้วแบบเข้ารูปเข้าทรงอะเอาสีแดงลองดูแดงนิดนึงไปต่อตัวนี้จะเป็นเหมือนสูทก็ได้ เป็นเหมือนแจ็คเก็ตก็ได้ค่ะคุณพี่จ๋าเป็นกระดุมแฟชั่นด้านหน้าเม็ดใหญ่ๆ3เม็ดนี่ กระเป๋าจะอยู่ด้านข้างตัวนี้สวยอะ สวยเลยจ้ะคุณพี่ขาสวยๆเลยใหญ่ๆอู้ ใหม่มากใหม่มาเลยจ้ะ XL ใส่เป็นโครงๆ ก็ได้ใส่เข้ารูปเข้าทรงก็ได้สีดำยังอยู่กับสีดำถามว่ามีสีอื่นไหมมีจ้ะคุณพี่เท่าที่ดูผ่านๆนะสีแดงสีฟ้า มาหมดจ้ะมาหมดเลยจ้ะคุณพี่ขามาหมดขอตัวนี้นิดนึงไซส์ S จ้ะคุณพี่ขาไซส์ S นะจะเล็กนิดนึงนะผู้หญิงเข้ารูปเข้าทรงอู้สวยอะ สวยสวย แบบนี้ก็มาจ้ะ เดี๋ยวเรานับตัวไปพร้อมๆกันนะคุณพี่อู้สวยนะมาค่ะคุณพี่คุณพี่มีเสื้อด้านในเขาก็เลยเป็นแบบว่า เป็นแวบๆเฉยๆแต่ถ้าคุณพี่ไม่ใส่เสื้อด้านในอ่ะคุณพี่จะสวย โอ้โหคุณพี่ ก็ถือว่าเหี่ยวเลยนะคุณพี่นะยอกๆค่ะ สวยอะคุณพี่ขาดูค่ะ โอ้ไม่ได้บูลลี่มันบอกว่าสวยอะด้านหน้าด้านหลังไซส์อันนี้ไซส์เท่าไหร่จ๊ะ ไซส์ S กับ M เนาะ ไซส์ S เกือบ M แต่ใส่เสื้อพนักงานเราก็ไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ S นะคุณพี่นะว่าจะสิพร้อมได้อย่างเนาะ สวยไปคุณพี่ไปเฮ้ยอิจฉาหุ่นข้าเจ้านะพี่เนาะ หุ่นก็ได้นะพี่เนาะความสูงข้าเจ้าก็ได้เนาะเอาไปต่อโอ้ยพี่ตีสักตัวได้ไหมขอสีดำเรียบๆเซ็กซี่มาก แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเราจะเล็กใช่ไหมจ๊ะคุณพี่ขามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เยอะๆเราไม่มีเรามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวแต่ว่าเราจะมีเป็นงานตู้ดูโบแรก อีกหนึ่งตู้นะคะเดี๋ยวถ้าขายราคารายการแจ็คเก็ตหนังก็สามารถซื้อไปควบคู่กันได้ตัวที่คุณพี่เขาใส่จะเป็นแบบหนังประมาณนี้ สวยๆค่ะ สวยเลยแต่ไซส์ S นะจ๊ะคุณพี่จ๋าไซส์ S นะสีแดงสวยๆนะคุณผู้หญิงเข้ารูปเข้าทรงสวยเลยสำหรับตัวนี้มิ้นฝั่งนี้ไม่ต้องเอาของพี่ออกนะ ถ้าฝั่งเนี้ยอีบออกได้ อ่ะไปต่อ
ประมาณ1,600
โอ้โหคุณพี่ค่ะ ขออนุญาตนะอันนี้น้ำดูให้เหมือนกันใช่ไหมจ๊ะเหมือนกันทุกอย่างเลยจ้ะคุณพี่แต่ราคาของเขาน้ำบอกว่า 1,600 มือสองเหมือนกันมือสองเหมือนกันจากคุณพี่จ๋ามือสองเหมือนกัน 1,600 บาทแล้วกันเนาะเสร็จเราไม่ต้องเอาเราใจดีโอ้ เหมือนกันเลยจะเป็นยี่ห้อนี้ แคปไว้แล้วก็สามารถแบบเข้าแบบ Google ดูได้นะจ๊ะคุณพี่นะ ป้าดแบบนี้จ้ะราคาตัวนี้มาคืองามแท้ อันนี้ซิปปกติเมจะน้ำจ๋า ซิปปกติ แต่คนไลฟ์ไม่ปกติ ตรงนี้อาจจะหลุดนิดนึงเดี๋ยวคุณพี่ลองเอาอันนี้ไปดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่ารูดได้นะเห็นน้องเขาบอกว่ารูดได้ปกติ 1,600 บาทแต่อยู่ในนี้แอลขออนุญาตประมาณการจากคุณพี่จ๋า150 บาท150 บาทออกเป็นโค้ดยาวๆเป็นเหมือนสูทตัวยาวๆแต่เป็นซิปจ้ะด้านใน ด้านข้าง ด้านหลังอะไรนะจ๊ะอ๋อด้านหน้าด้านข้างด้านหลังสวยๆใหม่ๆสีดำอุ้ยคมมาก คมเลย ใหม่ๆเลยจ้ะคุณพี่ค่ะใหม่ๆสะอาดเลยคออุ้ยมาค่ะคุณพี่อุ้ยสวยเด้เมื่อกี้นี้เขาจะตัดกันอุ้ยเซ็กซี่มากคุณพี่เอาเลยนะเอาพี่ซื้อไปใส่เองได้เลย คุณพี่ซื้อไปใส่เองได้เลยคุณพี่ซื้อไปใส่เองได้เลยว่ากระสอบนี้ราคา 7,500 บาทบ้านงามเนอะใส่มาทำงานได้เลยนะเขาจะเป็นกึ่งสูทเป็นกึ่งแฟชั่นเนาะคุณพี่แล้วซิปตรงแขนอะกิ๊บเก๋มากอันนี้คือใส่ให้แน่นก็ได้แล้วก็ตัวนี้นะใส่แบบเป็นรูดซิปแฟชั่นก็ได้สวยเลิศปะราคายังเท่าเดิมอยากได้ส่วนลดที่เพิ่มเติมแอลแนะนำ
หนังใหม่ด้วย
ซื้อครบ 20,000 ได้ส่วนลด 1,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะได้เป็นสมาชิกทันทีของเราไม่ต้องเสียเงินสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นระบบสมาชิกของเราค่ะคุณพี่จ๋าเอาพี่ตีจักโตเถอะไม่ต้องไปใส่เสียพาดอกมาใส่ให้ข่อยแน่นี่เอาคืองามแท้คือตัวแรกของพี่เขาใส่จะอีกแบบทรง ตัวใส่ตัวที่สองก็จะเป็นแบบอีกทรงเอาน้ำทรงสวยอะทรงตรงอันนี้ทรงตรงอะสีดำเรียบๆระบบบริษัทบัคของเราค่ะคุณพี่ขาไม่มีให้สมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นถ้าให้สมัครสมาชิกใจ100 200หรือหลักพันอันนั้นคือมิจฉาชีพ และก็โจร บริษัทบัคของเราซื้อของเป็นสมาชิกทันทีก่อนที่คุณลูกค้าจะโอนตังค่ะคุณพี่จ๋าแอลแนะนำนะคะให้คุณลูกค้าค่ะก่อนที่จะโอนตังทักหาพนักงานขายโดยตรงแล้วก็ทักหาแอดมินแล้วก็อาจจะเป็นเบอร์กลางค่ะคุณพี่ขาที่ลงท้ายเบอร์54แล้วก็อาจจะเป็นเบอร์บ้านก็ได้ทัก3ระบบ4ระบบเลยก่อนที่จะโอนตังแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าส่วนมากนะที่ ค้าขายกันนานอยู่แล้วหรือเคยค้าขายกันประจำอันนั้นคุณลูกค้าน่าจะรู้แต่ถ้าสำหรับคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าค่ะ save ได้ save แล้วก็บริษัทบ้านของเราไม่มีนโยบายรับซื้อเสื้อผ้า รับซื้อเสื้อผ้ากรุงเทพสมุทรปราการระยองไม่มี77จังหวัดบริษัทบ้านของเราไม่เคยรับซื้อบริษัทบ้านของเราขายอย่างเดียวไม่ได้ซื้อจากคุณพี่จ๋าเน้นย้ำถ้ารับซื้อคือโจรและก็มิจฉาชีพเน้นย้ำกดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยคุณพี่ขาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แอลด้วยนะจ๊ะอู้คืองามแต่คุณพี่ตีมาค่ะมาอุ้ยอันนี้ด้วยป้าอันนี้ก็สวยโอ้โหคุณพี่อันนี้ทางการนะ สวยเลยอ่ะเป็นแนวแจ็คเก็ตเข้ารูปแบบแต่ว่าไซส์ก็อุ้ยสวยพอดีเพราะว่ามีด้านใน สวยมากอ่ะคุณพี่อันนี้เหมาะกับพี่เขานะสีนี้เหมาะกับพี่เขานะสวยเนาะแหลมเลยแล้วก็ใส่กางเกงสีดำคือตัดกันอะใส่ทำงานได้เลยใส่ทำงานใส่เล่นใส่เที่ยวได้หมดเลยจ้ะคุณพี่อ่ะคุณพี่คะขอไปต่อที่ตัวเมื่อสักครู่นะ ขอไปต่อกันรัวๆเลยนะคุณพี่นะ
อันนี้เกต
เกตเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขอผู้ชายบ้าง
ราคาอยู่ประมาณ1,600เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบปอนอะ
ขอผู้ชายบ้าง ปอนอ่ะเป็นแบบปอนตัวนี้เป็นเกตไซส์ L ป๊าด คุณพี่จ๋าอันนี้ราคาเท่าไหร่ก็ค่ะเป็นปอนราคาประมาณ 1,600 บาทตัวนี้เป็นของเกสจ้ะคุณพี่ ป๊าดเกสปะอ่านตัวนี้เด้อคุณพี่เด้อ เห็นนะบอกว่าของเขาเป็นปอนแต่ราคาประมาณ 1,600 บาทขออนุญาตดูป้ายตรงนี้เดี๋ยวให้น้องคุณผู้ชายใส่ให้นะ อันนี้เป็นเกสตรงซิป พบเดี๋ยวใส่ตัวนี้ให้พี่หน่อยนะซิปตรงนี้เกส กระดุมตรงนี้เกต มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวได้จ้ะพี่เด้อมีแค่ลูกนี้ลูกเดียวแล้วก็ด้านบนด้านข้าง ตรงแขนเป็นเหมือนไหมพรมยืดยืด โอ้โหสวยอะตัวนี้ใส่ได้ไหมลองใส่ให้หน่อยนิดนึงน่าจะตัดกางเกงสีดำสวยๆจ้ะคุณพี่คะชอบ F ได้พิมพ์คำว่ารับค่ะ CF ค่ะคุณลูกค้าค่ะได้ตามนี้เลยจ้ะคุณพี่ป้าสวยเนาะอันนี้เขาบอกว่า SK อ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรจ้ะหนังดีหนังดีเลยอันไหนที่ลอกจ๋าๆรบกวนให้พนักงานแจ้งพี่นิดหนึ่งนะจ๊ะ สวยเลยอ่ะสีน้ำตาลไซส์ประมาณ SM จ้ะคุณพี่ ใส่หนังใส่แล้วเท่ใส่แล้วสวยอะคุณพี่ใส่แล้วราคาแพงแน่นอนนะคะแต่อยู่ในนี้ค่ะอุ้ยเอาขึ้นมาดีแท้มาคุณอามาค่ะมาไซส์อะไรจ้ะคุณพี่คุณพี่ไซส์ไหน
ไซส์ XL ครับ
อะเอาจะ XL เหรอติ
XL แล้วครับ
ป้าดโอ้ยแต่ยานอีหลีว่ะ เกตตัวนี้คุณพี่ขาไซส์น้องเขาประมาณ XL แต่ว่าแอลว่า L ใส่ได้ L ใส่ได้ XL ใส่ได้กระเป๋าด้านหน้า2กระเป๋าด้านหน้า4อุ้ยสวยไปค่ะไปค่ะไปค่ะสวยๆเกตตัวเมื่อสักครู่นี้คุณพี่คะแต่เราไม่ได้ขายเป็นตัวนะเราให้น้องเขาใส่ให้ดูเราขายยกขายเหมาเหมือนเดิมอุ้ยงามมึงเนี่ยค่ะงามงามเกตตัวนี้เอากลับขึ้นมาให้ข่อยเด้อเอากลับขึ้นมาให้ข่อยขึ้นไม้แขวนให้ข่อยคือเก่า
อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ของแบบเสื้อหนังอะ
อ๋อแบรนด์เฉพาะเลย
ไม่มั่นใจว่าอ่านว่าอะไรแต่ราคาถ้าเป็นราคาไทยอยู่ประมาณ3,100
ถ้าอยู่ในราคาไทยประมาณ 3,100 กว่าบาท นี่แบรนด์นี้คุณพี่จ๋าแบรนด์นี้คุณพี่จ๋า 3,100 กว่าบาท ป๊าบให้ 3,000 เลยให้ 3,000 เลยเล่นอยู่หรือเปล่าถูกใจไหมจ๊ะคุณพี่โอ้โหน้ำถ้ากระสอบนี้นะ 7,500 บาทนะพี่ว่าได้เกตแล้วก็ได้แบรนด์ที่น้ำแบบส่องให้ดูอ่ะ
ใช่อันนี้ราคามือสองด้วย
พี่ว่าได้ประมาณสัก 2-3 ตัวอันนี้คือราคามือสองเลยนะคุณพี่จ๋า3ตัวสักโอ้ตัวละ 3,000 ตัวละ3 339 คุ้มแล้วนะ339 คุ้มแล้วนะถ้าเล่นหนังอยู่แล้วแอบว่าคุ้มคุณพี่ขา F ได้ F มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวแต่ตัวนี้เป็นงานรวม ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกาจ้ะคุณพี่ข้อดีของเขาได้แบรนด์รวมได้ทรงรวมได้ไซส์รวมได้สไตล์รวมนะจ๊ะอุ้ยเอาขึ้นไปอีกแล้วอ่ะไปสวยเลยนะคะสวยๆกันเลยจ้ะใหม่ๆกันเลยจ้ะคุณพี่แฟชั่นแบบนี้ก็มาอุ้ยพี่ตีได้ไหมเนี่ย ไซส์ S นะเนี่ยพี่ตีแล้วตัวนั้นน่ะอยู่ไหนอะที่จะให้ใส่อะ อ๋ออามาค่ะคุณพี่ค่ะได้อามาหนังลอกเราบอกลอก หนังลอกหนังลอกจากคุณพี่ค่ะหนังลอกเราบอกหนังลอกลอกลอก เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุด 5-15% หนังลอกตัวที่หนึ่งจากคุณพี่ค่ะตัวที่หนึ่งเดี๋ยวคุณพี่นะเดี๋ยวลอกเราบอกลอกลอกก็ลอกเลยเด้อสิลอกเลยเด้อลอกลอกก็ลอกนะจ๊ะตัวนี้สีดำค่ะเข้ารูปเข้าทรงนิดหนึ่งจากคุณพี่แต่ว่าหนังลอกนิดนึงนะคะเดี๋ยวลองเอาไปซ่อมดูนะจ๊ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าด้านหน้าเป็นแฟชั่นจ้ะ อันนี้ก็ลอกนิดนึงจ้ะคุณพี่ค่ะลอกนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าเกสน่ะอยู่ข้างหน้า โอ้โหเลิศเลยนะคุณพี่ ได้เกียร์ตัวนี้พี่ก็ว่าคุ้มแล้วนะน้ำสีสวยเลยดูค่ะตัวนี้เป็นกระดุมแฟชั่นด้านหน้าเม็ดใหญ่ๆส่วนมากเท่าที่เจอก็จะเน้นเป็นงานผู้ชายค่ะคุณพี่ค่ะหรือว่าเอาง่ายๆตามที่แอลรีวิวเลย เพราะว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวคุณพี่ขามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวใครได้ไป มีแต่ออกเป็นแนวสูทกึ่งสูทแจ้งมีนะแต่กึ่งแนวเกียร์ปนกันไปนะคะอุ้ยสวยๆค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นแบบซิปผ่าหน้า รูดเปิดรูดเปิดเลยจ้ะ สวยๆจ้ะ อันนี้อะไรเอ่ย อาจจะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคุณพี่นะอุ้ยตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยสีดำสวยสวยไซส์ SM ค่ะคุณพี่แต่ถ้าเป็นงานผู้หญิงไซส์ประมาณ SM นะจ๊ะอันนี้ลอกนะคุณพี่จ๋า ขออนุญาตไม่ดึงขออนุญาตไม่แตะของคุณพี่นะอันนี้ลอกนะจ๊ะตัวที่สองนะที่ลอกสุดๆนะคะ สีสวยๆบ้างนี่เป็นแนวแฟชั่นคุณผู้หญิงแบบนี้ก็ได้ ค่าขนส่งสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ LT ไปประมาณการนะคะ 80-300 บาทสำหรับค่าขนส่งสามารถจ่ายปลายทางได้แต่ค่าสินค้าต้องโอนมาก่อนนะจ๊ะอุ้ยตัวนี้งามงามน้ำสวยอะนะ สวยมากคุณพี่ค่ะเป็นซิปหน้า
เก็บไปนึงมาไม่ทัน
ได้จ้ะ
แต่ป้ายเขาสวย
แต่ป้ายสวยเนาะแล้วหนังดีดี บางตัวแทบจะแบบไม่เสียหายเลยนะคุณพี่ไซส์ S แล้วก็ด้านในของเขาจะเป็นเหมือน fur อันนี้ถอดได้นะเพิ่มความอบอุ่นได้เขามีซิปให้ถอดเป็นเหมือนกั๊กอีกชั้นหนึ่งเพิ่มความอบอุ่นด้านในของเขาก็จะเป็นเรียบๆเหมือนผ้าซิลค่ะคุณพี่ค่ะสีสวยนะคะ งาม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 เลิศดำดีดำดำเลิศค่ะคุณพี่ค่ะดำดี <laughs> ดำดีค่ะคุณพี่ค่ะสวยดำดีด้วยค่ะคุณพี่ ไปต่อตัวนี้จะออกเป็นแนวแฟชั่นนิดนึง เป็นแนวสูทเป็นสูทผู้ชาย แต่ว่าบางทีเราแบบเปิดกระสอบ 45 กิโล คุณพี่ค่ะเขายังไม่คลายตัวนะคะแอลขอให้ลูกค้า ใช้เวลาเขาสัก 4-5 ปีนะคุณพี่นะคลายตัวอันนี้หนังค่ะลอกค่ะคุณพี่อันนี้ไปกี่ตัวแล้วจ๊ะเนี่ย สามสี่ตัวเนาะ
อันนี้โซโน
อันนี้เป็นของโซโนมาค่ะคุณลูกค้าค่ะ 3-4 ตัวนะอันนี้ก็หนังลอกนิดหนึ่งนะจ๊ะ สี่เนาะประมาณ 4-5 ตัวแล้วกันนะจ๊ะคุณพี่จ๋าแต่ว่าขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้านิดนึงลอกระบอกลอก แต่เปอร์เซ็นต์เสียหายเป็นดำชำรุดยังอยู่คอนเซ็ปต์เดิมค่ะคุณพี่ค่ะ 5-15% นะจ๊ะค่ะชำรุดนะคะกระดุมแตกหักมีเจอนะคะ
ก็เหมือนเป็นเสื้อแบบ
ไม่แข่งอ่ะเหมือนรถแข่งเนาะเหมือนรถแข่งเลยคุณพี่ค่ะไซส์ประมาณไซส์ M M M หญิง M ชายหรือเปล่าไซส์ M สวยๆเป็นซิปค่ะ N and L เขาบอก N and M and L ค่ะคุณพี่ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแบบตัวอื่นเขาลอกใส่เช็ดน่าจะออก
อ๋ออันนี้ลองเช็ดค่ะคุณพี่ลองเช็ดเขาน่าจะอยู่ติดกับตัวไหนไม่รู้หรือออกมาให้ทีค่ะกล้วยเตือน กล้วยบอก <laughs> กล้วยบอกว่าจะให้ลื้อมาทำไมก่อนอ่ะคุณพี่เป็นแบบนี้สวยๆถูกใจ F ได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะอย่ารอช้าอันนี้เรารีวิวให้เห็นกันทุกตัว เนคไท เนคไท รีวิวให้เห็นกันทุกตัวไม่มีเอาออก ขาดเราบอกขาด ขาดเราบอกขาดไม่สวยเราบอกไม่สวยแต่ว่าไม่สวยของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณพี่ค่ะสวยค่ะเขาลูกเขาส่งสวยเลยตัวนี้แต่ของผู้หญิงแอลเน้นย้ำสำหรับกระสอบนี้ไซส์ก็ประมาณ SM นะคะจะไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่นะจ๊ะคุณพี่นะแต่แบรนด์นะให้น้องเขาเช็คให้นะบางตัวนะมือสองเป็นหลักพันเป็นหลัก 3,000 ก็มีแต่ก็แล้วแต่พื้นที่
เนี่ยป้ายอย่าง ป้ายอย่างเงี้ยลูกค้าต้องเช็คที
เนาะถ้าเป็นป้ายแบบนี้คุณพี่เป็น
แต่ว่าป้ายแทบทุกตัวเลยนะ
ป้ายแทบทุกตัวเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปเช็คอีกทีหนึ่ง เป็นแนวแจ็คเก็ตเป็นแนวสูทนะคะแต่ว่าหลักๆจะเป็นหนัง คุณพี่ขาสวยเลยเกตตัวนี้โอ้โหขออนุญาตรูดซิปอีกสักรอบ 7,500 บาทจากคุณพี่ขามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเอาได้เอา F ได้ F กันค่ะคุณพี่ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะซื้อไปใส่เองได้เลยเอาไปติดรถนะใส่กันแดดกันลมกันหนาวใส่ในขับขี่ในห้องแอร์ได้หมดเลยจ้ะคุณพี่ขาสวยมากเกตตัวนี้ ลดอ่ะอันนี้แอลก็รีวิวให้เป็นเพียงประมาณการนะจ๊ะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณพี่ลองไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกสำหรับไลฟ์นี้แอลขอบคุณค่ะ